สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนนะคะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาอัปเดตแตงโมยักษ์เกาหลีใต้ค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้ดูสิคะ เมืองเจ้าแตงโมพี่น้องใหญ่แห้งค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ที่ปลูกแซมกันกับไอ้เมลอนเด้อค่ะเด้อที่เฮาที่อยู่ข้างๆปลูกข้างๆกันนะคะ กับเมลอนนะคะ ทุกคน ลูกที่หนึ่งนะคะ บอกเลยว่าหน่วยใหญ่แห้งใหญ่กว่าหม้อหุงข้าวค่ะพี่น้อง นี่คือลูกที่สองค่ะ เขายังไม่สุกนะคะ ยังไม่โตเต็มที่ ด้านข้างนี้ก็เป็นเมลอนนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นใบงานะคะ ใบงาที่เป็นเมล็ดงานะคะ งาดำงาขาวนั่นแหละค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นเมลอนค่ะ เมลอน เมลอน เมลอนของเรานั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นแตงโมนะคะ แตงโมยักษ์ แตงโมยักษ์เกาหลีใต้ค่ะทุกคน ดูสิคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคน ลูกใหญ่จริงๆนะคะ ลูกใหญ่ลูกโตแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย แตงโมยังคือใหญ่แท้ เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ โคตรใหญ่เลยค่ะพี่น้องเอ้ย ดูสิคะ เขาก็จะมีฐานฐานรองน้ำค่ะพี่น้อง ฐานรองรับแตงโมนะคะ นี่ โอ้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน สะออนปะค่ะพี่น้อง ด้านข้างก็จะเป็นเจ้าเมลอนของเรานั่นเองนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแตงโมค่ะ โคตรยักษ์เลยค่ะทุกคน แตงโมยักษ์เกาหลีใต้ นี่ค่ะพี่น้อง ดูสิคะ มันใหญ่จริงๆนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นงานะคะ ต้นงานะคะ อันนี้ก็ในนี้เขาจะก็จะมีเมล็ดของเขาด้วยค่ะเด้อ เมล็ดงานะคะ งาตัวนี้สามารถเอาไปกินกับหมูย่างได้นะคะ ทุกคน ใบมัน คนดูนี่สิคะ นี่ค่ะ เจ้าแตงโม เจ้าแตงโมนะคะ โอ้ทำไมลูกโตขนาดนี้เลย นี่ค่ะ พี่น้อง เบิ้งซอยก่อยเนี่ย ใหญ่แห้งนะคะ ของจริงจะโตมากเลยนะคะ ทุกคน ใหญ่มากหือมาเลยนะคะ สะอ่อนสะอ่อนพี่น้องสะอ่อน ของเถาแก่ก่อยเองนะคะ พี่น้อง ปลูกไว้กินนะคะ ปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินพี่น้อง โอ้ย แตงโมยังคือใหญ่แท้ โอ้คือใหญ่แท้อีหลาใหญ่แห้งใหญ่แห้งใหญ่แห้งพี่น้อง สะอ่อนสะอ่อนแตงโม ดูสิคะ นี่ โอ้ เขามีเขามีถาดรองด้วยนะคะ ถาดรองด้านล่างนะคะ ทุกคน โตไหม อันนี้แค่ปลูกทั้งขางซื้อได้พี่น้อง ปลูกข้างๆเผาไม่หล่อนซื้อ พี่อะ โคตรใหญ่เลยพี่น้อง เฮ้ยเอียงคือใหญ่กระดอกกระแดแท้ ผุนมันยาวไปหอดผุนกับพี่น้องยาวไปจนถึงโน่นเลยนะคะแล้วก็มีอีกทางขางอีกทางหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ไปค่ะพี่น้องกลับกันเลยดีกว่า อันนี้ก็มีต้นงานะคะต้นงา ใบนี่สามารถเอาไปกินกับหมูได้ค่ะนี่ใบงากินกับหมูได้ นี่ข้างๆก็เป็นเมลอนค่ะพี่น้อง เมลอนนะคะใกล้จะได้ตัดแล้วล่ะค่ะเฮานี่ นี่เมลอนของเรา ล้วนแล้วเฮานี้มีแต่แนวกินนะคะทุกคน มีแต่แนวกินค่ะเจ้านายกอยเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ ไม่ได้เงิน เล่าง่ายๆหรอก ก็กระปลูกกินเองค่ะพี่น้องนะคะมีที่ดินอยู่กับปลูกกินเอง โคตรใหญ่เลยแม่เพื่อ พี่เดก็เดินมานะคะพี่เดก็เอา เอานี้ไป ไปเก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่เดก็
สวัสดีครับพี่น้องครับ อ๋อตัวนี่ไหม เพิ่งหัว
ใหญ่ก็หัวพี่เดอีกค่ะพี่น้อง
สิว่าสิบกิโลเพิ่นติเนาะ
อืม
เพิ่งหน่วยนั่นก็ใหญ่
ขังพูดก็ใหญ่ค่ะ
เด้
อืม
คนนั้นสิใหญ่คักเนาะ
อืมใหญ่คักใหญ่แน่พูดล่ะ
หลักซะบ่
ล่าพี่น้องเนี่ย
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ
อืม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีสานคนไกลบ้านเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับเต็มมูลไว้ใหญ่พี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ